สวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเดินทางกลับบ้านนำกันนะครับ กับฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ แล้วก็น้องฟิล์มครับ ตอนนี้เฮากำลังเดินทางครับพี่น้องครับ ผ่านเข้ามาเส้นทางเขตระหว่างอำเภอศรีธาตุไปวังสามหมอ ถนนเส้นนี้บ่เคยผ่านจักเทื่อครับ GPS พามาจังได๋บุพี่น้องครับ พามาจังได๋บุนี่ ก็เลยได้มานำบัดนี้ ภูมิประเทศถือว่าบ่คุ้นเคยเลยนะครับพี่น้องครับ เบิ่ง ตอนนี้ก็ 7 โมง 42 นาทีครับ ขณะที่กำลังถ่ายคลิปเนาะครับเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเนาะ ถือว่าป่านี่ก็ไฟไหม้เนี่ย ไฟไหม้ป่า <coughs> ด้านข้างก็สิเป็นสวนยาง แล้วก็สลับกับโคกเนาะ บ้านเฮาว่าโคก แต่ว่าไฟไหม้พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยผู้ใดมาจูดป่าคักแน่แท้นะ เบิ่งมาชมกันนะครับ ชนบทอีสานบ้านเฮาครับ บ้านนี้ยัง บ้านนี้ยัง ไปเบิ่งไปนะครับ โอ้ วังสามหมอ 31 กิโล โอ้ สามหมอ 31 กิโล เบิ่งครับ ชมไปด้วยกัน ถือว่ามาเที่ยวนะครับพี่น้อง เดินทางกลับบ้านครับ ขับรถใส่แดดพี่น้องเอ้ย นะ แห้งแล้งครับ บอกเลยว่าแห้งแล้งครับ โอ้ย มึงเนี่ย พื้นที่ภูมิประเทศแถวนี้ก็สิเป็นเนิน เป็นเนินนะครับ สลับซับซ้อนกันพุ้นนะครับ เบิ่งทางหน้าพี่น้อง บ่ค่อยฮอดมีรถแล่นเนาะ นี่ พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมบรรยากาศอีสานบ้านเฮา แล้วก็ถนนเส้นทางนี้ฮอดดี้บ่เคยผ่านจักเทื่อเลยครับนี่ ถือว่าเป็นเทื่อแรกเลย ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไปนำกันนะครับ ป่าอ้อยก็มี ป่ายางก็มี ป่ามันก็มีครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็มี พุ้นนะ อันนี้โรงรับซื้ออ้อยบ่นี่ สินค้าเกษตรบ้านเฮา โรงรับซื้อสินค้าเกษตรบ้านเฮานะครับพี่น้อง ครับ ก็สิมีหมู่บ้านสลับสับเปลี่ยนกันไปเล็กๆน้อยๆตามข้างทาง ระหว่างทางนะครับ มีเฮือนมีซานห่างๆ เนาะ แถวนี้บ่ได้เป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะ ถือว่ากะบรรยากาศดีนะครับ เป็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮา บรรยากาศแบบชนบทบ้านเฮานะครับพี่น้อง ฟังทางพี้ป่ายางบัดนี้ โอ้ มันบ่นี่ เขียวคัก คันป่ายาง แต่ว่าคันหม่องใดที่มันเป็นต้นไม้ป่าไม้แน่ก็จะ บ้านดงพัฒนาตัวนี้ โอ้ ดงพัฒนาครับพี่น้อง บ้าน
เจ้าเสียละ
โอ้ ทางหน้าพุ่น
แก๊กแก๊ก นี่
พุ่นนะ หมู่บ้านครับ โอ้ ด้านหลังนี่ไหม สวัสดีพี่น้องบ้านดงพัฒนานะครับ นี่เลี้ยวซ้ายนี่แล้ว ปึ๊บ พุ่นนะ บ้านเขาเจ้าก็สิเป็นยังทรงแบบว่าบ้านๆ เฮาเนาะครับเนาะ ผู้ใด โอ้ ผู้ใดขี่นำก้นเฮา เฮ้ย ปอมแปม ปอมแปมขี่นำก้น มื้อนี้ อันหมู่พวกน้องนุ่งก็สิไปพักนำกันนะครับ อยู่บ้านฮอดดี้ พอดีละมื้อนี้ พุ้นนะครับ โอ้ สองหลังนี่แหมคือคักแท้วะ เศรษฐีสวนยางวะนี่ เศรษฐีสวนอ้อย เอาออกเด้อ ดอก
นี่
เมื่อ
ฝรั่งนะ
การดอก เออ บังจังสีเนี่ยแม่เนาะ พุ้นนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ โรงเรียนเพิ่น โรงเรียน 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 อันนี้วัด โอ้ย โรงเรียนกับวัดนี่ อีสานบ้านเฮานี่สิมักเฮ็ดติดกัน โรงเรียนกับวัด เมืองโรงเรียนกำแพงเก่าพี่น้องครับ กำแพงแบบโบราณ ภาพอาจสิเร็วจักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมกะถ่ายแบบเรียวๆ บ่ได้มีการตัดต่อ ก็สิลงจังซี่เลย ได้จักนาที ได้เท่าใดก็สิลงเท่านั้นแหละครับพี่น้อง เนี่ย สิลงให้พี่น้องเบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิโหลดแล้วจักโมง อาจสิช้าก็ได้ หรือว่าอาจคันมันแล้วเร็วก็ลงเร็วนะครับผม โอ้นะ ป่ายางเขาเจ้า โอ้ย เศรษฐีสวนยางเนาะ น้องเอ้ย อาจสิสั่นๆ แหน่เด้อครับ หางเทื่อก็รถตกหลุม คันรถเซซกเซซ้ายแหน่จักหน่อยก็สิแม่นโชเฟอร์อยากนอนเท่านั้นล่ะ มันมีสองอย่าง
ถึงแล้วครับ
ร้านรับซื้อ โอ้ย ร้านซื้อสินค้าการเกษตร นะครับ ตะเว็นขึ้นแล้ว มันปลูกกัน ข้าวโพดไหม ข้าวโพด ข้าวโพดหยังเนาะนี่ ข้าวโพดข้าวเหนียวบ่ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นป่ามันครับ แล้วก็ป่ายางสลับสับเปลี่ยนกันไป แล้วก็สิมีป่าอ้อยพร้อม โอ้ย แต่แม่นเขาเจ้ารวยคัก ตรงนี้เป็นพื้นที่สุดยอดเลยนะครับผม คือว่า อู้ เดี๋ยวเห็นโคกเห็นดงบ่พี่น้องครับ ไฟไหม้โคก ไฟไหม้ป่าเลย ป๊าดโธ่ เขาเจ้าไฟไหม้ป่าไหม พุ้นนะ ไหม้แล้ว ตะโดนแล้วล่ะ บัดนี้ไฟไหม้แล้ว บัดนี้ ดอกกระเจียวออกเด้อ บัดนี้ฝนมานี่ ดอกกระเจียวแน่ ซุมอีหลอกอีไล่น่ะนะ ผู้ใดคนอีสานก็สิรู้จักอยู่ดอกเนาะ อีหลอกอีไล่เนาะครับผม สิเป็นพืชชนิดหนึ่งที่อยู่นำเนี่ย นำโคกนำป่าจั่งซี้นะครับผม แกงบัดนี้ โอ้ย สุดๆ แกงใส่หน่อไม้บัดนี้ วาดยานพาหนะเพิ่นพี่น้องครับ เป็นไงครับ วาด อาโธ่ ภาพนี่ไหม อุ้ย มางามแต่พี่น้อง เบิ่งเลยครับ พุ้นนะ เอ้ย ขึ้นเนินแล้วบัดนี้ รถอาจสิสั่นแหน่จักหน่อยนะครับ มันหลุมหลาย ทั้งโชเฟอร์เขาก็อยากนอน อย่ามาทางพี้บัดทีนี้พี่น้องครับ ไปเบิ่งทางข้างนำ ก็สิย่านวินนี่แหละ เบิ่งทางข้างก็ได้ เอ้า ก็ขึ้นมาทางไหนเขาล่ะ
หลบหลุมครับ หลบหลุม
แม่นหลบหลุมอยู่บ่ ว่าหั่น จังหวะเอาหั่นนี่ไหม ว่ามันรถสิเข้าข้างทาง เลี้ยวขวาวังสามหมอครับผม อันเลี้ยวซ้ายไปอำเภอส่องดาวครับพี่น้อง ส่องดาว วังสามหมอ พุ้นนะ นี่ คันมุมนี่โอเคอยู่ คันมุม อีกบ่ไกลก็สิเข้าสามหมอครับ ถือว่าคลิปนี้ยาวๆแหน่จักหน่อย มาเบิ่งมาชมนำกัน หลังจากที่เฮาบ่ได้พ้อกัน ว่าสิเป็นแอปแดงเนาะ ผมสิลงทั้งสองแอปเลยนะครับ ทั้งแอปแดงทั้งแอปฟ้า โหลดแล้วยามใดก็ยามนั้นเนาะ ผมถือว่าเป็นการท่องเที่ยวในการเดินทางไปนำกัน ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมในการเดินทางพร้อม บรรยากาศเป็นจั่งใด ฮอดดี้ทวีศักดิ์กับน้องฟิล์มเป็นจั่งใดเนาะ ก็ถือว่าผมก็ปกตินะครับ แต่ว่าโชเฟอร์ตอนนี้ ให้ว่าหลับ 70% แล้วตอนนี้
บ่ครับ เฮาปลอดภัยไว้ก่อน
ตอนนี้เฮากำลังใส่ออโต้ไพลอตครับ แทนเนาะครับ อุ้ย คนไทยเพิ่น ว่าน เอานะ โอ้ คักแต่ว่ารถเราไหม แต่งคักแต่ว่า นะครับ ป่ายางครับ ทางโน้นนี่เป็นป่ายาง สลับกับป่าอ้อยป่ามัน แล้วก็สิมีเนี่ยโคกจังซี่แหละครับพี่น้อง นี่โคกป่าจังซี่เลย เอ้ย อย่าไปเผาเด้อพี่น้องครับ ปล่อยให้มันจังซี่ล่ะ แต่ส่วนหลายมันก็อาจสิแบบว่า บางเทื่อมันก็คนเพิ่นก็บ่ได้ตั้งใจดอกครับ มันก็สิอาจสิเป็นอุบัติเหตุ เฮ็ดให้มันไฟไหม้ไฟหยัง
ไฟป่า
แม่น ไฟป่า ไฟป่า มันแห้งมันแล้งยามนี้ธรรมดาล่ะครับ นี่ก็สิมีเฮือนอยู่ครับห่างๆเนาะ บ่ค่อยแบบว่า มาอยู่จังซี่เฮ็ดจั่งใด๋ เพิ่นบ่ย้านบ่ มาอยู่ทางนอกๆเนาะ นี่ โอ้ มันเป็นลานตัวนี้ มันใกล้หมู่บ้านติ เฮือนอยู่ในอันแถวๆป่ายางก็มีนะครับ สงสัยเพิ่นสิเป็นเจ้าของ โอ้ เจ้าของปั๊มตัวนี้แหม ปั๊มใหญ่ตัวนี้แหม บ้านบะยาว บ้านบะยาวนะครับ ก็ถือว่าบ้านใหญ่อยู่ เบิ่งนี่ครับ เบิ่งในนี่ครับ บ้านใหญ่อยู่ โอ้ย อีน้อยบ่ไปโรงเรียนบ่ อีน้อย
หลบหลุมเลยนะ
บ่ แม่นอยู่บ่ หลบหลุมจึงเป็นเซสุกเซใส่
หลบ
หลบโรงเรียนเลยนะ
หลบหลุม หลบหลุม
หลบหลุมใส่หลอก อันนี้โรงเรียนบ้านเพิ่นเนาะ โรงเรียนบ้านบะยาว ฝั่งทางนี้เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบะยาวพัฒนาศึกษา โอ้ เนี่ยโรงเรียนนะครับ สวัสดีพี่น้องบ้านบะยาว สู่ผู้สู่คนนะครับผม โอ้ย นะครับ ชมบรรยากาศไปนำกันเลย เดี๋ยวสิเลี้ยวซ้ายปะ เลี้ยวซ้าย
บ่แม่น
พูดข้างหน้าพุ่นนะ เออ แสดงว่าก็ยังมีสติอยู่ ว่าอันนี้ผมทดสอบซื่อๆดอกครับ ผมทดสอบ อันนี้ซื่อดอก
บ้านผู้สาวเก่านี่
เนี่ย ไปได้อยู่ติฟิล์ม ไปได้อยู่
วัดจากองศาฟาเรนไฮต์มันแบบบ่มีพลาดนะ
บ่ พี่น้องเห็นรถฮอดดี้บ่ต้องตกใจเด้อครับเด้อ ผมบ่ได้ล้างรถ บ่ได้ตกใจดอก แล้วแต่เจ้าเขาเจ้าว่านะครับ ป๊าด บ้านเขาเจ้าแหม มีแต่หลังใหญ่ๆพี่น้อง บ้านสองชั้น บ้านไม้ มีแต่หลังใหญ่ๆครับพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ย พวกเนี้ยสิเป็นแบบเศรษฐีป่ายาง เศรษฐีป่าอ้อยนะครับ นี่มึงแล้ว พุ้นนะ แต่หลังบักใหญ่ บักอย่างใหญ่มึงเนี่ย เนี่ยบ้านไม้โบราณก็มีเนาะ แบบสไตล์โบราณ โอ้ เฮ็ดแบบว่าเฮือนสองชั้น คนอยู่เทิงๆแล้ว อันเลี้ยงงัวอยู่ตาราง มีสัตว์เลี้ยงอยู่ตารางเนาะ คือว่าสมัยตะกี้เขาเจ้าก็เฮ็ดกันจังซี่เนาะ ร้านค้าแบบใดนี่ โอ้เพิ่นคือฟีลธรรมชาติแท้ร้านค้าเพิ่นไหม เอาให้เขาถ่ายยังนี่ฟิล์ม
มาถามพี่ใหญ่
โอ้ พี่เบิ่มตัวนี้ไหม ได้นอนนี่เนาะ สองคัน
อันนี้
อันนี้ร้านค้าเงินเส้นดอกนี่มึงส่ง
แม่น
ที่นอนเงินเส้นเนี่ยพี่น้องเนี่ยที่นอนเงินเส้น โอ้ยอย่าไปใส่รถเด้อพี่ฟิล์ม โตนี่ไปจักเปียกเลยเนาะนี่มันก็ได้ จักเปียกเลยไงจักเปียกแล้ว โอ้
จะไปเป็นแผลลากก็พิมพ์ไป
มันเปียกแล้วรุ่นนี้หน่อยทิ้งแล้วค่ะรุ่นนี้ นะครับชนบทอีสานบ้านเฮานะครับผม ส่วนหลายอันทุกเฮือนเลยสิมีก็คือรถ แตกๆรถอีแตน ขนสินค้าการเกษตร เนี่ยแถวแถวเขตอำเภอวังสามหมอเขาจะใส่หลายนะครับผมแกอ้อยเลยเป็นหลัก เดี๋ยวเฮ็ดสวนอ้อยสวนมันนี่แหละแกอ้อยแกมันนี่ สิมีแทบทุกเฮือนเลย สำหรับ รถแท็ก เบาๆฟิล์มเบาๆลุ่มไหลลุ่มไหล โอ้ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย เบาๆเบาๆเบาๆ
ขี่ย้อนเนี่ย
ลุ่มไหลลุ่มไหลอันตราย เพียมาทางหลัง
อยู่ในแผนเนี่ยหันอยู่ในแผน มันจะเฮ็ดให้เฮาซืนเฮาบ่อยากนอนนั่นแหละนิดหน่อย
ป๊าด อยู่ในแผนพะนะ
อยู่ในการตลาด
มีแผนอยู่แต่ว่าของอยู่ทั้งรถคูลงเบิดเลย ตู้ก็สีกแล้วตู้
แอร์ตกลงตกลงหมดตีนบอลละตอนนี้
ไอ้บ้านฟักบัวอยู่ในห้องน้ำเจิดออกทั้งนอกแล้ว เฮ้ยภูมิประเทศมองนี่ค่อนข้างสิแบบว่าออกทางแอฟริกาจังหน่อยนะครับพี่น้อง
ปาด
นะพี่น้องครับ
มันรัฐฟลอริดาเนาะ
นี่แหละมองนี่แหละ ออกทางแอฟริกาหน่อย จะหน่อยแบบว่าพ่อให้ยีนาได้บัด
เย้
เออ หมุนออกมาเลยพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมนะครับป๊าดโถ
ว่ามันฟลอริดา
อันนี้ปลูกหยังน้อนี่สวนนี่ ปลูกบักมี่ ป๊าดขนุนครับพี่น้อง <coughs> สวนขนุน หรือว่าหมากมีนะครับผม
ไม่สีแล้วบ่มักบักหมี่เด้
แม่นมันเป็นของแม่สีเพราะคันสวนแม่สีเราบ่ปลูกเพราะเราบ่มัก
เอ๊
อย่า สวนยางกลายป่ามันขวามือฝั่งซ้ายเป็นแม่นสวนยาง โอ้เฮ็ดคักอยู่เว้ยคนทางนี้เขาเจ้าเกษตรเนาะ นะครับ เอาเบาแล้วพี่ผมเอาเบา เบาแล้วบ่นี่
เบา
เบาหวานแล้วรุ่น
เบา เบาบ่ทันละ วิวไหม
จนว่าอันนี้ว่าไปเนาะ
อ๋อ มันภาพวาดเนาะ เดี๋ยวมา
สุดเลย สุดๆ เลยล่ะ 82 กิโลครับ จะว่า อันนี้หลุดเนาะ สายนี้จนไปบ่ได้แล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนมาเบิ่งในโทรศัพท์นะครับผม <coughs> ป๊าด เรามานอนอยู่นาไหม ทำการเกษตรเงี้ยนี่ โอ้ <coughs> คลิปนี้แบบว่า 30 นาทีขึ้นนะ คลิปนี้ <coughs> พี่น้องผู้ใดมักเบิ่งแบบว่า วิถีอีสาน วิถีชนบท อีสานบ้านเฮา กับการเดินทางแบบบ้านๆ กับฮอดดี้เนาะ ก็สิถืกใจสิ่งนี้ บ่ลงไปเบิ่งเด้อ ป่ามัน บ่ลงไปเบิ่ง
เออ ป่ามันหลายเลย
ป่ามันหลายแบบ โอ้ พุ้นน่ะ มีฮอดปาล์มน้ำมันครับพี่น้อง พาดโซนทางนี้มีฮอดปาล์มน้ำมัน นอนนาบ่นี่ อย่างนี้ ถ้าว่าอยากกินไส้แหน่หน่อยอยู่รถไล่ทำทายเบิด บ่ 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 พี่
นี่ เอาให้นิ่มๆ เลย เอา นิ่มจัดให้หน้าแบบเวอร์ขาดเลย คันแม่นเครื่องบินกับแบบ VIP แฮง
สวนนี่ไหม สนใจสวนบักทุเรียนคือพี่น้องครับ เอ้ย พุ้นนะครับ เบิ่งเนี่ย ต้นบักทุเรียนบักอย่างใหญ่ไหมครับ ป๊าดโถ บ่ต้องไปฮอดไกลฮอดกาญฮอดจันทน์เด้อครับพี่ อยู่แถวอุดรเฮา แถวกาฬสินธุ์อุดรก็มีป่าบักทุเรียนนะครับผม พุ้นนะ สุดๆ เลย ป๊าดโถ แล้วเขาเจ้าคือปลูกงามคักแท้วะ บักอย่างใหญ่เลยพี่น้องครับ สวนบักใหญ่เลย พุ้นยาวลงไปพุ้นเทิง ก็สิมีกล้วยแหน่ มีอันนั้น บักพร้าวพร้อม โอ้ บรรยายอย่างคัก ความกล้องมันอยู่ในป่าดงดิบ ไป กลับขึ้นมาให้เราห้อง
ให้ปอมแปมแซง นี่
แหน่ ปอมแปมไปละบัด
เพราะว่าเพิ่นรวดเร็วเด้
โอ้ รวดเร็ว เพิ่นลวดลายเลย
ความเร็วเป็นของปีศาจ
นี่ครับ เฮือนหลังนั้น พู้น เฮือนหลังนั้นแหม ไปอยู่จังได๋เฮือนหลังนั้น โอ้
ถนนนี่เป็นของเฮา เพราะว่าบ่มีรถ
ว่าเขาเจ้าบ่เที่ยวถนนสิ นี่วัดป่าเลยพี่น้องครับ วัดป่า วัดป่า เนี่ย วัดป่าสิมัก เห็นบ่ เฮ็ดเมรุเฮ็ดหยังไว้ใกล้ๆ ทาง นี่เห็นบ่ครับ รถแล่นยามคืนจั่งย้านเด้บัดนี้ ว่านะ โอ้ อยู่ไสล่ะวัดคือมีแต่เมรุ
ผีปราสาทซื่อๆ หรือเปล่านะ
น่าจะ ปู๊น วัดอยู่ทางในพุ้นนะ ผีทางเข้าเพิ่น พิมพ์ใส่เข้ามายังผีปราสาท โอ้ หลอนเลย
เก่า
กำแพงครับ ป๊าดโธ่
ล้าหลังเกิน
ชนบทอีสาน ถนนมากอะ จักพามาจั่งใด GPS เพิ่นก็ได้ หายไปแล้วปอมแปม ป๊าด ศาลาใหม่ โอน ประตูโค้งใหม่เพิ่นคือเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ ถือว่าพาพี่น้องมาชมมาเดินทางนำกันก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ยาวๆ จักหน่อย ถ่ายไปฮอดบ้านเลยบ่
ได้เด้
บ่ได้นะนี่ ปวดแขนเลย ว่าสิฮอดอิหยังก็ 30 นาทีสิฮอด
หลบหลุมก็กินไปละ 10 นาทีเท่านั้น
แม่น ป๊าด พี่น้องครับ สุดเลยล่ะ เดี๋ยวเราสต็อปไปก่อน พุ้นนะ พี่น้องเบิ่งถนนครับ สวยสดงดงาม ว่ามันแบบว่า ว่าเป็นเมืองนอก แต่ว่าทิวเขา วิวทิวทัศน์เนี่ยคือต้นยางนะครับพี่น้องครับ แม่นเบิดเดินฟิล์มตะหลุม เอาพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ ฮอดดี้ทวีศักดิ์ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยวจั่งใดสิมาถ่ายให้เบิ่งให้ชมใหม่นะครับ สำหรับท่านเบิ่งยอดวิวคลิปนี้ก่อน ถ้ายอดวิวดีก็สิพาพี่น้องเบิ่งแต่บรรยากาศแนวจั่งซี้ล่ะ เบิ่งอำเภออื่น เบิ่งจังหวัดอื่นไปพร้อม เดินทางไปลำทางใดก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆ ก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งยอดวิวก่อน แต่คือบ่ แต่ดีไปหน้าบ่ บ่เป็นแต่คือกะคลิปเดียวนี่แหละ <laughs> ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ